สวัสดีครับ ผมชื่อนายภาสกร แก้วสุข ศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนบ้านหนองประชาพัฒนาครับ
วันนี้จะมานำเสนอเรื่องคำประพันธ์ คำประพันธ์ คือ ถ้อยคำที่เรียงร้อยโดยมีลักษณะบังคับ คำสำคัญที่ควรรู้ในการแต่งคำประพันธ์ได้แก่ หนึ่ง คำ คำประพันธ์ นับคำด้วยจำนวนพยางค์ เช่น ชีวิต มีสองพยางค์ นับเป็นสองคำ สอง คณะ คือจำนวนคำบังคับในคำประพันธ์แต่ละประเภท สาม สัมผัส คำที่คล้องจองกันมีสองประเภท ได้แก่ สัมผัสนอกและสัมผัสในครับ
ตัวอย่าง ความโกรธนั้นเหมือนทะเลบ้า คลื่นซัดซ่าสาดโครมโหมถลา ลมกระหน่ำซัดคลื่นคืนมา เหมือนอุราพลุ่งโชติเพราะโกรธกัน จากบทความข้างต้นจะเห็นได้ว่าเป็นคำประพันธ์แบบที่สาม คือคำประพันธ์สัมผัสคำ โดยคำที่ให้สัมผัสเป็นคำคล้องจองกันทั้งหมดครับ